เอา มนุษย์หิมะเฮามื้อนี้คือโตน้อยกว่าคนกว่าโยเน็ตบัดนี้ โยนหินไปใส่น้ำแข็งอู้ บ่แตกเลย อืม
Oi.
อืม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ Thai Udon จะมา พาเบิ่งหิมะเด้อจ้ะหิมะเริ่มละลายแล้วเมื่อคืนนี้ พายุหิมะลง พายุหิมะลงพุ่นเป่าอั่น ไม้กิ่งไม้ล้มมาขวาง ขวางหน้าโรงรถเมื่อคืนนี่กิ่งไม้ล้มลงขวางหน้าโรงรถสองกิ่งบักใหญ่หนึ่ง เต็มพื้น หิมะเริ่มละลายละกลายเป็นน้ำแข็งละ กิ่งไม้เต็ม น้ำแข็งเริ่มละลายมื่นเด้นี่ มื่น น้ำแข็ง เป็นน้ำแข็ง ยางดังกบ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 น้ำแข็งพวกมนุษย์หิมะเฮา เอา มนุษย์หิมะเฮามื้อนี้คือโตน้อยกว่าคนกว่าโยเน็ตบัดนี้ มนุษย์หิมะเริ่มละลายโอ้ย เบิ่งสภาพ โอ้น่าสงสารมนุษย์หิมะไปซะแล้ว โอ้ โนโกวิเนีย เดี๋ยวเราไปลงไปเล่นทะเล
Spiser hånda mi.
โอ้ยกัด มนุษย์หิมะกัดมือแบบโอ้ยมันบ่มีปากเหลือ <coughs> ละลายลงมาเหลือหน่อยนึงมื้อนี้อุณหภูมิสององศา น้ำแข็ง เอ้ยหิมะเริ่มละลายละไปเฮาสิไปเบิ่งโยนัสเข้ามา เดินเดินเล่นจักหน่อย ตอนนี้สองโมงครึ่งบ่ายสองครึ่ง ต้นไม้บ่เหลือแล้วเด้อต้น ต้นพรุมมาเฮาก็เหลือแต่กลาง ต้นลูกพลัมเฮาเหลือแต่กลางบ่มีหยังแล้ว แต่ว่าดอกไม้ ดอกไม้มันเริ่มมันมีดอก ดอกไม้มีดอกแต่เตรียมไว้ค่ะช่วงหน้าร้อนๆดอกมันก็สิเป็นดอกบานนั่นละต้นลูกพลัมที่เฮาเก็บวางช่วงอัน ช่วงซัมเมอร์เหลือแต่กลางละ เหลือแต่กลางหยุดการเจริญเติบโตแล้วหยุดการสังเคราะห์แสง จำศีลแล้วต้นไม้เฮาน้ำแข็ง มันเป็นน้ำแข็ง
Ha.
Ja, duไปเนาะ อ๋อ forsiktig du går ned her. Det er veldig glatt veg. เรือลื่นๆเนี่ยเป็น มาถนน บ่มีจดหมาย เช็คจดหมายบ่มีจดหมาย ดีแล้วล่ะจดหมายบ่มีถ้ามีมีแต่ มีแต่ใบแจ้งหนี้ <laughs> ช่วงหน้าหนาวนี่ค่าไฟนี่ อาอ่วมเลยบ้านนี่ ค่าไฟบางคนนี่ห้าพันจั่งซี้สู้บ่ไหวแล้ว ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าเงินเดือนประมาณประมาณต่ำกว่าสองหมื่นถ้าอยู่ นั่นนี่ค่าไฟห้าพันไปแล้วก็อยู่ลำบากแล้วประเทศเนี่ย ผู้เฒ่าบ่ค่อยออกไปไสก็เสียเงินค่าไฟแล้วอู้ยหมื่นไอ้กลัด
Ja, her.
Ja, må forsiktig.
Åh.
ฮะ
Se, mamma.
ฮะ
Bare gå her. Bare renn meg ned.
โอ้ må forsiktig.
Ja.
หมื่นนี่แบบนี้มันอันตรายเลยหมื่นหมื่นล้มหัวฟาด แขนหักได้อืม
Her er det glatt, mamma.
บ้านนี่
Her er det glatt.
ยามันก็เนี่ยเดี๋ยวสิพาไป
Må være forsiktig.
ยาดะ
Forsiktig.
เดี๋ยวระวังแล้วระวังแล้วมามาระวังแล้วไปเอาพาไปเบิ่งทะเลเอ้ย <laughs> เอาคนเนี้ยบ้านที่ตรงนี้เป็นที่เฮาล่ะเนี่ยแต่ว่ายังบ่มีเงินมาปลูกดอกบ้านบ้านทะเล มาเบิ่งบรรยากาศทะเลซื่อๆบ้านสองหลังนี่บ้านหลังหนึ่งนี่ประมาณ ประมาณล้านมันสิสองล้านพุ่นบ่สองล้านขึ้นพุ่นมั้งสงสัยเดี๋ยวพูดเด้อเบิ่งทะเลเฮาน้ำแข็งทะเลอันทะเลเป็นน้ำแข็งเลยค่ะเห็นบ่อันบางๆนี่คือน้ำแข็งน้ำแข็งเกาะ
Mamma.
เดี๋ยว
Mamma.
ฮะ Forsiktig.
Mamma,
ฮะ
se.
โอ้ยยะนี่ปะโอ
Oi.
้นั่นเข้าไปเองจันเอาเดี๋ยวโยนโยนน้ำแข็งโยนน้ำแข็งโอ้ยแข็งบ่หัก
Denne harde. Jeg er så hard.
แสดงว่าหนาเติบอยู่ดินี่อืม
Oi. Stein der. Kan jeg prøve stein?
โอ้เห็นบ่น้ำแข็ง
Mamma, kan jeg prøve stein?
ยักษ์เราบ่มองน้ำไหลน้ำแข็งแข็งซ่าแน่แต่ว่าเราต้องไปหมองที่น้ำนิ่ง เนาะ
Den var store steinen.
ปกตินี่ปีปีกายนี่มาเล่นอยู่นี่แล้วนี่เล่นสเก็ตอยู่ในทะเลปีกายนี่
Hæ?
แต่ว่า Thai Udon ยังบ่ทันได้เฮ็ดคลิปก็เลยบ่ได้เห็นคลิปเล่นเล่นเล่นสเก็ตอยู่ในทะเลแหมปีกายแหมโอ้ยม่วนว่าซั่นทะเลกลายเป็นน้ำแข็งลูกชายพยายามเฮ็ดแตกบ่แตก
Den var store steinen. Oi!
ก้อนหินกิ้งปิ้งไปแล้ว พุ่น
Se hvor langt den steinen kom.
โอ้ ยา
Jeg prøver å hive en stein lengst mulig.
Yes, bare det. Opp. ไปป้าดกิ่งอยู่ทะเลพุ่นนะค่ะพุ่น
Og nettopp.
เนี่ยมันแข็งหนาอยู่ด้วยเนี่ยแต่ว่ายังบ่ทันได้ไป
To steiner flyr.
ลงดอกถ้าถ้ามันหนาวอาทิตย์หนึงนี่อาจสิหนาวอาทิตย์สองอาทิตย์อาจสิลงได้ก้อนหินนั่นกิ่งอยู่เทิงน้ำแข็งอยู่ในทะเล
Oi.
ปีมื้อมื้อวานนี่ลบแปดองศา
Store steiner, det skal jeg hive.
แต่ว่ามื้อนี้เริ่มบวกแล้ว เริ่มบวกสององศา กิ้งกุลูก
Sånn. Og så
กิ้ง โอ้ตุ้ม
nesten.
ตุ้ม ตุ้ม
Oi.
ตรงที่ตรงที่น้ำมันไหลอะบ่มีน้ำแข็งเพราะว่าน้ำมันไหลมันก็อันน้ำแข็งเกาะยากเนาะตรงที่ น้ำมันไหลมันก็เป็นน้ำแข็ง
Den her, da. Denne må vel være god.
เยอะ แข็งเอ้ยโยนหินไปใส่น้ำแข็งอู้บ่แตกเลย
Ah, oi. Oi.
อืม ตุ้ม ตุ้ม เนาะพายุหิมะมาบัดนี้ฝนตกใส่ มันก็เลยกลายเป็นน้ำแข็งมื่น แบบนี้มื่นเด้อนี่ หนาว เสียง ย่างน้ำแข็งกบกบกบอยู่ หิมะกลายเป็นน้ำแข็ง มาเรื่องชายหาดดิ เอามาเล่นชายหาดเป็นจั่งใดชายหาดเฮา หน้าร้อนเฮาก็เล่นน้ำ หน้าหนาวเฮาก็มาเบิ่งอีก ฮะ
Jeg kan hive stein. Jeg skal hive stein.
เอาเลย กลัวบ่ อืม
Da kan jeg gå så.
Ja, klarer. โอ
Oi.
้ อุ้ย แสดงว่ากันหนาเติบก้อนบักใหญ่ บอกว่า ก้อนหินเยอะแยะอยู่ฝั่งนั้น โอ้ย
Den gikk rett gjennom.
Ja, det er tynn her akkurat her.
Men her.
Hæ, prøv. Vent litt. โอ้ย จับมาเบิ่งดู ยก jeg løfta opp.
Åh.
โอ้
Skal jeg hive den ut?
Ja. โอ้
Rett gjennom.
Helt gjennom, det er tynn her. Akkurat her tynn for det. ช่วงอันช่วงเลาะๆนี่ฟังนะมันสิ
Oh!
มันสิบ่ค่อยหนาเพราะว่า เพราะน้ำทะเลน้ำขึ้นน้ำลงเนาะมันมันไป แต่ว่ารุ่น
Er det her?
ออกไปกลางๆพุ่นอาจสิหนาเพราะว่ามันนิ่ง อืม
Oi!
เพราะว่าจั่งแต่
Det var litt sterk stein.
บ้าน เมืองนอกเล่นจั่งซี้ล่ะหลังเลิกโรงเรียน หลังเลิกโรงเรียนก็มาเล่น ออกกำลังมาหาย่าง อู้ย เอ๊ะจั่งแท้ มึงดู โอ้ได้แผ่นบักใหญ่เลย
Stor.
เดี๋ยว อืม
Oi.
อืม
Den gikk ikke gjennom.
อืม Ikke gå ned helt borte. เริ่ม
Åh.
น้ำทะเลเด้อค่ะน้ำทะเลนี่บ่แม่นน้ำจืด ถ้าน้ำจืดน้ำจืดมันสิแผ่นหนากว่านี้
Denne. Å, nesten.
น้ำทะเลมันน้ำเค็มมัน อุ้ยโหลน้ำทะเลมันน้ำเค็มมันอาจสิ
Hæ? Oi.
อาจสิแข็งช้ากว่าน้ำจืด นี่น้ำทะเลนี่
Jeg vil
โอ
rett gjennom.
้ อืม
Ah.
ทะเล
Ja, denne bare.
โอ้ย โอ้ยหม้องนั้น
Oi!
หม้องนั้นเป็นอิหยังน่ะ
På en, på en liten stein og bare hive den.
น้ำอิหยังน่ะ
Så går han ikke gjennom.
เห็นบ่น่ะหม้องนั้นน้ำบุบบุบบุบบ่มีน้ำ
Og her!
โอ้แข็งย่างนะน้ำแข็งอืมโอ้ En gang til. โอ้แข็งมาก แต่ว่าคนยังลงบ่ได้เพราะว่าเพราะว่ามันมันบ่ทันได้รับน้ำหนักคนได้แต่รับน้ำหนักหินได้ล่ะโอ้ยพุ่นน้ำแข็ง
Jeg satt fast.
อืม
Å, så nærme.
น้ำ
Oi, den steinen der kom langt.
น้ำหม้องหั้นเห็นบ่นั่นตุ้ม
Yay!
หม้องนั้นเป็นน้ำพุมันเป็นน้ำน้ำมันเป็นน้ำคล้ายๆน้ำพุเนาะหม้องนั้นได้น้ำแบบว่ามันขยับตลอดน้ำแข็งบ่เกาะนั่งนั่นตุ๊บ
Jeg fikk poeng igjen.
ตุ้ม น้ำมันน้ำมันพุ่งออกมาคล้ายๆบ่อน้ำมันพุ่งขึ้นมานั่นเลยกลายเป็นวงกลมอยู่นั่นบ่น้ำแข็งบ่เกาะแหมตุ๊บระ
Nei, så nærme.
อืมสังเกตได้ทะเลเป็นน้ำแข็งเงียบมากโอ้ย บัดนี้เขาจะพาย่างขึ้นไปเทิงๆพุ่น ย่างออกกำลังกายจักหน่อย ขึ้นไปเทิงๆเนาะตามตามถนน นี่ย่างเล่นทะเลเหรอ ตามน้อง go we up go we up come เข้ามาเด้อ บ่อยากไปด้วยมันเล่นวันหลัง วันนี้พอแค่นี้แหละปุ๊บ เดี๋ยว อ๋อโอ้โหครับ
Isen var veldig stor.
เดี๋ยว
Men.